ลิกเถอะครับ เลิกตัดสินรูปร่างจากน้ำหนักบนตาชั่งกันเถอะครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพราะหลายคนยังเป็นอยู่เลยอ่ะที่แบบไปหมกมุ่นกับเรื่องน้ำหนักบนตาชั่งมากๆ พอมันเพิ่มที โอ้ยนี่เราอ้วนขึ้นเหรอเนี่ย พอมันลดทีเย้นี่แบบว่าเราผอมลงแล้วสิ ซึ่งความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะตัวเลขบนตาชั่งมันไม่ได้บ่งบอกอะไรขนาดนั้น ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ชั่งนะครับ เพียงแต่อย่าซีเรียสและอย่าเอามาเป็นตัวตัดสินผลลัพธ์ตัวเองอ่ะผมพูดง่ายๆแล้วกันมีคน2คนนะครับน้ำหนักเท่ากันคือค่อนข้างน้ำหนักเยอะนะอ่ะตีซะว่า80แล้วกัน ส่วนสูงเท่ากันทุกอย่างเท่ากันแต่ขอโทษนะครับ คนนึงเนี่ยก็เห็นชัดเลยว่าอ้วนพุงพรุยกลมมาเลย กับอีกคนนึงโอ้โหวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดโอ้โหแล้วหุ่นดีมากเพียงแต่เขาอาจจะตัวล่ำตัวหนาอะไรก็ว่ากันไปเห็นป่ะน้ำหนักไม่ได้เป็นตัวตัดสินเลยนะครับ คนนึงอ่ะหุ่นโคตรดีอ่ะแต่อีกคนนึงก็ยอมรับมาก็อ้วนเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าคนที่น้ำหนักเยอะแล้วต้องอ้วนเสมอไป ในขณะที่บางคนเนี่ยน้ำหนักน้อยโอ้โหก็ไม่ใช่ว่าเขาจะหุ่นดีเสมอไปผอมแห้งซูบโทรมสุขภาพไม่ดี ซึ่งมันก็มีเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาอะไรกับตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากบอกก็คือเรื่องของรูปร่างให้ดูที่รูปร่าง ให้เขาโชว์ออกมาว่าเราเป็นคนมีหุ่นดีหุ่นฟิตหุ่น firm ดูแลตัวเองให้ดี คุมอาหารด้วยการทานให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายต้องการ ออกกำลังกายด้วยการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio จะได้แลดูฟิตดู firm ดู lean และดู healthy นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออยู่ในเกณฑ์ 6-8 ชั่วโมง ถ้าทำได้หุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังแน่นอนอยู่แล้ว ลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ